เออ
บอกชื่อสั่งก็แค่พอชื่อสั่งก็
<laughs>
ชื่อสั่งก็
ไม่จัน
ไม่จันน่ะเนาะ
ไม่จันจัน
อายุก็เฮือ
อายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปี มาอยู่เมืองไทยมาอยู่เมืองสิงห์นี่กี่รุ่นแล้วก็สามรุ่นแล้วยะ
สามสามโจนี่เหรอ
สามโจแล้วน่ะเนาะ
สาม
สามโจคนเนาะ
สามโจ
โอ้อยู่นี่
มาแต่เมืองอยู่
มาเมืองอยู่อ่ะ
เมืองอยู่เจ้าฟ้าสีหนอโตมานี่ <laughs> มาตั้งเมืองสิงห์นี่นะเจริญแต่เมื่อนั้นนะมา
ลูกม อ๋อ
เมื่อนั้นนี่ฝรั่งปกครองเมืองสิงห์
พลังปกครองเนาะ
อืมฝรั่งปกครอง อยู่อยู่ตั้งคนนี้อังกฤษ
อ๋อ
อังกฤษปกครอง
ลูกเมืองอยู่เมืองเมืองอยู่เมืองยองไปนั่นมา
เออเออเมืองอยู่
เจ้าผาสลีหนอเอีย
เจ้าฟ้าสี
อ๋อ ลูกมานี่ กี่มากี่เมืองอ่ะมากี่เมืองอ่ะ
เมืองอยู่และเมืองรวยมาสองเมืองแล้วก็เมืองรวยนี่พอไปไปไล่แล้วมันหน่อยเนาะเมืองหน่อย
มาที่นี่อ่ะ
สองก่อนที่มานี่สองคนพี่น้องนี่เมื่อนั้นเมืองอยู่และเมืองรวยนี่มันหน่อยให้แล้วก็
เมือง อืม
จอม คนร้ายมันมีตีอยู่นี่สองคน
อ๋อที่นี่จอบมา
แต่มาหามันถึงใจมาแต่เมืองอยู่เมืองรวยนะ
อ๋อ
จอมก็มาหาที่อยู่ก็ย้อนคุณสื่อคุณขายนี่แหละ
อืมอืมอืม
เตียวมาก็เมืองสิงห์นี่กว้างเป็นกว้างเปล่งแล้วมีคนหลาย
อืม
แต่จึงเจ้าฟ้าเมืองอยู่จึงลุกให้มามาอยู่
มาอยู่เนี่ยคือเจ้าผามึงอยู่มีอยู่อ่ะ คือคือเจ้าผามึงอยู่มีหรอกะมีหรอ
มีแหละคุณชายอันนามสกุลจะได้ถือนามสกุลนะ เป็นนั่นนะ เมื่อน่ะเป็นลูกน้องเป็นนั่น
อ๋อ อ๋อ
คุณใจใหม่เตียวว่าแหละ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าลงเขาขายเนี่ยเนาะ
อืมใจเราเนาะใจเราเนาะ ตอนนี้เลยมา
ก็ไปถามกันได้ไปเมืองอยู่ก็ไปฮอดเมืองอยู่ถามหากันนามสกุลกันนะ นามสกุลไปกันละถือกันก็เป็นพี่พี่น้องกันเนี่ยมึงหรอ
อืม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 
พี่น้องนี่ชื่อกุลนี่มึงหรอ
จากเมืองอยู่เมืองลอยมันใจมา ไปมามาไปสิบสองปันนาก็มีอ่ะมีอ่ะ
มาก็มีมาก็มีตั้งนั้นก็มี
มีเนาะ ไปนั่นก็มีไปเมืองอยู่ก็มีเนาะ
เออ เออมีอายุเป็นปีเป็นบาท
ของปองนี่มาไปเมืองอยู่เนาะ
เออไป
เป็นเคอไปเมืองอยู่เนาะ อ๋อดีแท้
แล้วเขาไปเบิ่งอยู่ก็ทำนามสกุลนะถือกันนะจึงเป็นพี่พี่น้องกันนะ
น้ำสัก
แต่เนี่ยหมู่หรอ
ใจแล้วเนาะ
พี่น้องก็เออเมื่อยามเสร็จเล่าก็ยัง ไปปึงก็ยังมีนี่
อืม
ลูกหลานพี่น้องกันทีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เสร็จแห้งก็ ไปหลีไปสอนนั่นก็มี
อ๋ออ๋อเออวันนี้มา วันมาถามก็ออกหมายจันเนาะ อยู่เมืองสิงห์ เมืองสิงห์นี่ขึ้นใต้เฮาแหละเนอะ สาธุสาธุโอ้ลีแต่แหละ ไตเฮานี่อยู่หลายปีเนาะ อยู่หลายปีแต่ว่า อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เขาก็หูฟัง
ลาวนี่ปากกำลือแต่ๆก็ฮู้อยู่ว่า
ไปภาคใต้มันก็หูไปเอาภาคใต้ไป
อ๋อ กองนี่ปากปากกำลือเขาฮู้สึงหมดเนาะ
หู
เขาฟังมาก็ฮู้เนาะ
ไป
แถวภาคใต้พุ่นก็
ฮะ ไปฮอดภาคใต้ปากลือก็หูซ้ำนั่น ไปที่นี่ก็ได้
ปากลาวหลายอยู่ว่า
เขาปากลาวไอ้เขาปากลือเขาก็หู
เนี่ยป
ฮะขายขายกันเหมือนกันนี่
อ๋อเกเกโปนี่ปากลาวหลายอยู่ว่า
ปากลาวก็ครับสุนกันลือเลยแหละ
<laughs> อ๋อ
ปากลือก็ที่นั่นเดียว อืม
ไข่เหมือนกันสูงหมดน่ะเนาะ
เออ
เออ
ดินลาวนี่ไปซื้อภาคใต้ที่นี่ไปแอวมันกันเลย
อืมอืม เอ๊ะแค่
เออแอวเอาหมดที่โกงกันนึงก็แอวเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แอวได้สิบปลายมือก็
อืม
บอกมา
ใครหันลือปากต่อกุนลาวเว้ย <laughs> ที่เป็นสื่อไว้มั่ว
ปากลาวก็ปากต่อลาวก็ได้
อืมอืม
ลาวปากมาเขาก็ฟังได้
อืมอืม
ตามเหมือนไทยและลาวเนี่ย
เหมือนไทยและลาวอะเนาะ
เออเหมือนกันแหละ
เหมือนกันน่ะนะ ลาว ลื้อ
ไทย
ไทยคืนยอง ไต้โลงแถงเนาะใครเหมือนกันน่ะเนาะ
แต่ไต้เหนือปาก
ไต้เหนือ
ปากกันไปดีเนาะปากกลางเนาะ
อืม อืมไต้เหนือนี่ฮู้อยู่เนาะ
เขาปากเขา
ไต้หลงก็ฮู้อยู่เนาะ <laughs>
อยู่ดีก็มีนี่อยู่เมืองสิงห์ก็มีนี่ไต้เหนือก็
อ๋อ เมืองสิงห์อ๋อ
มี มีสี่ห้าบ้านกันเนี่ย
อ๋อเหมือนน่ะนะ
อืมน้ำแก้วลง ตรงไหน สีเฮิง ตั้งคือเราบัดขุมปะต้อย
อ๋อ
ไต้เหนือก็มามาเหมือนกัน
อ๋อเป็นไต้เหนือก็มีหาหกวัน ในไต้ลือเนี่ยมีกี่บ้านน่ะเมืองสิงห์นี่น่ะ
นับได้เอ้ย
หลายเนาะ
หลาย
อ๋อ
สิบ สิบไปสาวไป
สิบไปสามไป โอ้มีหลายที่ละ
หรือนี่อยู่ไหนก็มีวัดทั้งนั้น
อืม
บ้านไหนก็ ตั้ง
ถาดลงเมืองนี่มีกันมีอ่ะ
โลกอยู่เมืองสิงห์นี่
อยู่ไปเหนือนะ
เออตั้ง
อ๋อก็เอาเนาะ
ขึ้นไปรถก็พอได้
กำก็เอาก็ไหวซา มาเอามาสอบถาม
ขึ้นเจียงปิงไงขึ้นเมืองเมืองยองอ่ะ
อ๋อ มาสอบถามประวัติ ประวัติคุณ คุณหรือคุณไตเมืองสิงห์ สาธุ